พูดถึงว่าที่สสไปแล้วมาต่อกันที่สสพรรคภูมิใจไทยกันบ้างพบว่าติดเชื้อโควิด -19 8 คนรวดนะครับทำให้สสอีกจำนวนมากต้องกักตัวสังเกตการณ์7วันแล้วก็ตรวจ ATK เพื่อหาว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือไม่กลัวกันว่านี่อาจจะเป็นคลัสเตอร์สภาครับ นายสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยถึงกรณีที่มีสสของพรรคติดโควิด 8 คนว่าได้หารือกับที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ขณะนี้มีจำนวนสสที่ติดเชื้อโควิดเท่าเดิม ส่วนสสคนอื่นๆอยู่ระหว่างการกักตัวสังเกตอาการเป็นเวลา 7 วันจนถึงวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์นี้พร้อมจะตรวจ ATK ทุกวัน ทั้งนี้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์พรรคภูมิใจไทยจะจัดประชุมสสผ่านระบบซูมเพื่อประเมินสถานการณ์อีกครั้ง ส่วนจะเสนอให้ทางสภาผู้แทนราษฎรเลื่อนการประชุมหรือไม่นั้นยังต้องรอการพิจารณาอีกครั้งหลังการประชุมพรรคก่อน